สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พบกับในรายการเบชดูนะวันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft พี นะครับพีนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft พี นะครับตอนนี้มืดแล้วนะครับถ้าใครอยากเห็นผมตีซอมบี้แบบมันๆแล้วก็ เชิญพบกับความยิ่งใหญ่ได้เลยนะฮะ มา ซอมบี้อยู่ไหนวะ เอ้าซอมบี้ไม่มีว่ะ เอ้า หายเว้ย เอ้าเปิดปิดเปิดปิดอีกอะ ตอนนี้ชิบหาย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อืม อืมอืม โอ้โหบอกว่าซอมบี้ไม่มาครับบอกว่ามาจริงๆเลยนะ โอ้โห เหยียบตายแล้วเกาะแตกนี่แล้วก็โถย ของจิ๊บจิ๊บ เดี๋ยว ผมขอ ขอ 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 ขอแล้วก็รีบขอดีกว่า ผมไม่ขออะไรเลย เอ้ย เฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา บอกแล้วอย่ามายุ่งกับพี่นะน้อง ใครยุ่งกับพี่ต้องเจอดีนะน้อง ฮ่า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  เออฮ่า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  เฮ้อฮ่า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 เฮ้อฮ่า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 เฮ้ออะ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  อะ เลือกกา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  โดดครับเอาโดดไม่ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับ นึกเอ้ยจะเช้าอ่ะไม่วันเลยอ่ะ มันจะเช้าบ่อยมากเลยครับ ขึ้นมาครับ คิ้วหายขึ้นไม่ได้ครับ อืม อืม ผมจะโชว์การโดด โอเคครับมา ขึ้นได้ อืม อืมเคลียร์เป็นทางขุดขุดเป็นทางขึ้นมาเลย อยู่ไหนวะ เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน วิ อุ๊ โอ๊ย อุ้ยโอ๊ย อุ้ย ช่วยด้วย อย่า ฉันไม่เก่งหรอกนะ อุ้ยอย่ามาฆ่าฉันอย่า อย่า มึงยังจะฆ่าอีกเหรอ ดีจ้ะ โอ้ ใส่ก่อน ห้ามไม่ทันนะเมื่อกี้ แล้วใครว่าจะห้ามทันล่ะ ถ้าเป็นทุกคนผมว่าทุกคนอาจจะห้ามไม่ทันก็ได้นะ จริงๆ อ่ะเสียลูกธนูด้วยมาเท่ตอนนี้ อืม ตอนนี้นะครับ อืม ผมว่าเราต้องเออแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาของอย่างหนึ่งนะแป๊บนึงก็คือ ธนูกับลูกธนูนะครับ ไม่ใช่ลูกธนูธรรมดานะครับ แต่เป็นลูกธนูแบบ ลูกธนูแบบโหดๆแบบ เออลูกธนูไหนวะที่มันโหดๆอ่ะ อันนี้ละมั้ง เดี๋ยวดีกว่าเราผมก็ผมเอาสีแดงดีกว่าผมชอบสีแดงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวไว้นะครับ แต่อย่างแรกผมขอออก ออกไปพวกทำธุระก่อนนะครับ โอเคไปลงไปลงไปลงไป มา เฮ้ยผิด ผมต้องการอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ขวาน ขอบคุณนะครับ บินขึ้นไม่ แต่ถ้าถือนี่ล่ะ อืม ฮึบ เฮ้ย อิว อืม เก็บมาก็ เราจะไปหา skeleton และเก็บธนูสีขาวให้ครบมา หกสิบสีนี่แหละนะครับ ก็เก็บธนูไปก่อน เอ้ยดีเดดาบ ไม่ต้องก็เก็บลูกธนูไปก่อน เดี๋ยวลืม โอเคแค่นี้แหละ ไม่รู้ว่าเรามีธนูแล้ววะ น่าจะมีแล้วมั้งครับ งั้นเดี๋ยวผมจะปรับกัน I tell you for is real, oh rubber from me, oh rubber free, I tell you for is real, oh rubber free, hello rubber free, free. โอ้ เราถือทำไมวะ เราก็ต้องเอาธนูเก็บสิครับ I tell you for is how will rubber free me, how will rubber free away. นี่ผมจะไปตัดไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเปลี่ยนเซิร์ฟกันมั่งนะครับ แป๊บนึงครับ อืม นี่จีพอแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเอาแค่แปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค โอเค ป่ะ จะได้ดีขึ้นหน่อย เท่ป่ะครับดูนะครับ เป็นไง คนหล่ออย่างนี้แหละ อุ๊ย เอ้ยนึกว่าตกปะโถย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาออกไปล่าสัตว์นะครับ อันนี้สะพานข้ามแบบนี้ครับระเบิดนะครับหลุม หลุมระเบิดนะครับ ว้าว ต้องเดินดีๆระวังตก เดินดีๆระวังตกนะครับท่านผู้ชมครับ เออขุดไม้กันเถอะ อืมเอาแค่สองไม้พอนะครับ เพราะผมมีเรื่องที่จะไปทำอยู่นะ เอาแค่สองไม้ดูนะ ว่าผมจะคราฟอะไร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  เอ๊ะในน้ำอาจจะมีฐานก็ได้ครับ เออ อ่า จะขึ้นยังไง โอ้ย เราจะขึ้นยังไง เอออย่าตกละกันอย่าตกนะครับอย่าตก ส่งตัวดีๆส่งตัวดีๆจากนั้นก็ first โอเคเอา ยี่สิบสาม เจ็ดเค มา นี่แหละ ที่ผมต้องการ เอามาตีใครรู้ไหมครับ เออ เออทำไงเออเราจะไปตีอะไรนะจำไม่ได้ เออจะได้จะได้ เราจะเอาไปตี เอาไปตีแกะ เพื่อเอาเนื้อมาครับ แกะก็เสกมาทีละตัวเรา แกะก็เสกมาทีละ สองตัวนะ ครับ วันนี้ตีแกะมันครับ โอ้โหวันนี้มันเลยครับ เนื้อได้ต้องสิบแปด ร้องทำเหี้ยร้องทำเตียงวะ ร้องทำไม ร้องทำไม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  ฮะ ร้องทำไมร้องทำไม อย่าแดกอย่าอย่า หยุด ยัง โอ้ได้ขนแกะมาอย่างเยอะวันนี้มี ไอ เนื้อเดือได้ต้องสองอันนะครับ เดี๋ยวเนื้อไปย่างกินกันครับ มา เริ่ม โอเคครับ งั้นก็แค่นี้ไหมครับแค่นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบาย